ลงสนามจริง ทดสอบการตัดพร้อมส่งมอบที่ หมวดบำรุงทางหลวงชนบททับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมแล้วสำหรับงานหนักทุกสภาพพื้นที่ ริมทางหรือไหล่ทาง เครื่องตัดหญ้าริมทาง ไหล่ทาง ติดรถไถ PTO RIM MOWER ขนาด หนึ่งจุดสอง เมตร ระบบตัดใบค้อน แข็งแรง ทนต่อกอหญ้าใหญ่ และเศษวัชพืชหนาแน่น ขับเคลื่อนด้วยเพลาขับ PTO จากรถไถ ให้แรงเต็มระบบ ไม่สะดุด แม้ในพื้นที่ลาดชัน โครงสร้างเหล็กหนา แข็งแรง ทนแรงกระแทก ประยุกต์ติดตั้งแขนแมคโคร เพิ่มมุมองศาการตัดได้หลากหลาย ครอบคลุมพื้นที่แนวราบ แนวลาด และคันคลอง การทำงานเต็มประสิทธิภาพ ทดสอบภาคสนามจริง ตัดเรียบลื่น ไม่มีหญ้าค้าง ไม่เหลือรอยเศษ ตอบโจทย์งานบำรุงถนนชนบทเต็มรูปแบบ PTO RIM MOWER เครื่องเดียวจบทุกแนวตัด ลดแรงงานเพิ่มประสิทธิภาพ งานเร็ว แข็งแรงทนทาน ครบทุกสภาพสนาม สำหรับผู้ดูแลถนน ภาครัฐ หรือเอกชน ถ้าอยากให้ทุกพื้นที่สะอาด เรียบ เนียน และปลอดภัย เครื่องนี้คือมาตรฐานใหม่ของงานตัดหญ้าไหล่ทาง